สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเอ็ดเวิร์ดวีวิลกันดีกว่านะครับ ตัวละครที่ยังคงดูจะเป็นปริศนาอยู่มาก ตัวของเธอเนี่ยนะครับผมได้ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นลูกของหนวดขาว โดยตัวของมิสบักกิน ซึ่งมิสบักกินก็ได้บอกว่าตัวของเธอเนี่ยเป็นคนรักของหนวดขาวนะครับ ตรงนี้เองมันแปลว่าสิ่งที่เธอพูดมาเป็นความจริงอย่างนั้นหรอ หลายๆคนเนี่ยก็ยังคงกังขาอยู่มาก ไม่ว่าจะเป็นแฟนวันพีซเอง หรือรวมไปถึงตัวละครในโลกวันพีซอย่างตัวของมันโก้ที่เป็นคนสนิทของหนวดขาวเป็นอย่างมากอีกด้วย แต่จากข้อมูลตอนล่าสุดเนี่ยนะครับผมก็ดูเหมือนว่ามันอาจจะทำให้เราได้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเบาะแสเนี่ยเป็นยังไงนะครับเกี่ยวกับตัวละครวีวิลตัวนี้เนี่ยเราก็จะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกัน แน่นอนนะครับวีวิลเนี่ยเคยเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดถูกไหมและเขาเองเนี่ยก็มีพละกำลังที่แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะครับผมก็เปรียบเทียบไปกับตัวของหนวดขาวว่ามันก็แข็งแกร่งเหมือนตัวของพ่อจริงๆ แต่จากข้อมูลล่าสุดเนี่ยได้บอกมาว่าหนึ่งเลยนะครับมิสบักกินเนี่ยมีร่างโคลนนิ่งของเธอ ซึ่งเป็นร่างโคลนนิ่งที่สมบูรณ์นะนั่นก็คือตัวของสตูซี่แห่ง ซี พี ซีโร่ ถูกสร้างขึ้นมาโดยตัวของเวก้าพังและทีมนักวิทยาศาสตร์แมสเป็นโคลนนิ่งตัวแรกที่สำเร็จ และเวก้าพังก็มองว่าเธอเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งด้วยนะครับผมจากนั้นเองในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม หลังจากที่ตัวของวีวิลถูกพลเอกเลียวคุกิวจับตัวไป จากการที่วีวิลเนี่ยได้ช่วยปกป้องหมู่บ้านจากพวกทหารเรือชั่ว ที่นี้เองเนี่ยนะครับมิสบักกินก็ได้มาขอให้มันโก้ไปช่วยตัวของวีวิลออกมาที แต่มันโก้เองก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อยเชื่อว่าวีวิลเนี่ยจะเป็นลูกของหนวดขาวจริงๆ เพราะว่าตัวของมันโก้ก็อยู่กับหนวดขาวมานานมาก แต่ข้อมูลเนี่ยก็ได้บอกว่าตัวของมิสบักกินนะก็เคยเป็นอดีตโจรสลัดกลุ่มล็อกเหมือนกัน แล้วก็เป็นกลุ่มที่หนวดขาวเคยอยู่ เพราะฉะนั้นทั้งสองคนเนี่ยอาจจะรักกัน แล้วก็มีตัวของวีวิลมาในช่วงเวลานั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เป็นแค่หนึ่งในความเป็นไปได้ทฤษฎีที่แบบ common มากๆที่หลายๆคนเขาคิดกันไว้เฉยๆ แต่จากข้อมูลล่าสุดอะหลังจากที่ตัวของมันโก้ไม่ได้เชื่อ ตัวของมิสบักกินได้บอกกับมันโก้ว่าถ้าแกไม่เชื่อว่าเนี่ยเป็นแบบสายเลือดของหนวดขาวจริงๆ ลองไปถามเวก้าพังดูสิ เวก้าพังเนี่ยเป็นคนที่พิสูจน์เรื่องราวนี้ได้ ตรงนี้เองเนี่ยมันทำให้ชาติกำเนิดของวีวิลอะเริ่มมีความทำแม่งทำแม่งขึ้นมาแล้ว คือจะบอกว่าเวก้าพังเนี่ยเป็นพยานเป็นคนทำคลอดให้มันก็อาจจะดูแปลกๆนะครับผม ซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้แหละ อยู่ที่ว่าอาจารย์โอดาจะออกมาเป็นเช่นไร แต่ทฤษฎีที่แฟนๆเนี่ยกำลังตีความกันอยู่ในตอนนี้ก็คือ ตัวของเวก้าพังได้บอกว่าสตูซี่ที่เป็นร่างโคลนของมิสบักกินเนี่ยเป็นร่างโคลนตัวแรกที่สำเร็จถูกไหม มันอาจจะไม่ใช่ความพยายามการโคลนครั้งแรกก็ได้ ตัวของวีวิลอาจจะมีสายเลือดของหนวดขาวก็จริง เพราะเขาอาจจะเป็นร่างโคลนของหนวดขาวที่โคลนออกมาไม่สำเร็จ เลยมีรูปลักษณ์ไม่ได้เหมือนกับหนวดขาวขนาดนั้น แต่ก็ได้ความสามารถบางส่วน อย่างเช่นพละกำลังที่แข็งแกร่งของหนวดขาวมา และมิสบักกินเนี่ยก็รับมาเลี้ยงเป็นลูกก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าการโคลนนิ่งอันนั้นเองเนี่ยอาจจะใช้ไข่ของมิสบักกินมาผสมกับ ดี เอ็น เอ ของหนวดขาวเพื่อพยายามโคลนนิ่งขึ้นมาให้เป็นตัวของหนวดขาวคนใหม่ แต่มันไม่สำเร็จไง แต่พอมันด้วยความใช้ไข่ของมิสบักกินหรืออาจจะให้มิสบักกินเป็นคนตั้งท้องเด็กคนนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีความรักที่ผูกพันเหมือนลูก คืออาจจะเป็นลูกที่มี เชื้อสายของหนวดขาวมีสายเลือดของหนวดขาวจริงๆแต่มันไม่ได้เกิดมาจากความรักของคนสองคนมันเกิดมาจากการทดลองเป็นผลของการทดลองซะมากกว่าตรงนี้เป็นทฤษฎีที่ดูน่าเชื่อขึ้นมามากกว่ากันเยอะเลยถูกไหมเพราะจากคำพูดที่บอกว่าเวก้าพังพิสูจน์ได้ว่าตัวของวีวิลเนี่ยมีสายเลือดของหนวดขาวจริงๆอ่ะมันแปลได้เลยว่าโอเคไอ้คำว่าเป็นลูกของหนวดขาวไม่ได้จำเป็นว่าต้องเกิดมาจากความต้องการของหนวดขาวแต่มันอาจจะเป็นผลของการทดลองก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทฤษฎีหลักๆสองอันนะก็น่าจะมีอยู่สองอันนี้นั่นแหละก็คือหนึ่งเลยนะครับเป็นลูกของหนวดขาวกับมิสบักกินจริงๆซึ่งเกิดขึ้นในช่วงของกลุ่มล็อกยังเรืองอำนาจอยู่กับอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือเป็นร่างโคลนของหนวดขาวที่ไม่สำเร็จออกมาหรืออาจจะเป็นความพยายามสร้างลูกที่เป็นลูกของหนวดขาวเนี่ยโดยการผสมพันธุ์กันเทียมเป็นแบบการใช้โคลนนิ่งอะไรต่างๆเนี่ยพยายามผสมเข้ากับไข่ของมิสบักกินโดยที่ไม่ได้เกิดการปฏิสัมพันธ์ไม่ได้มีการซาบะโรโชเชะขึ้นจริงๆนะครับใช้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาช่วยซะมากกว่าท่านผู้ชมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้แล้วกันแต่สำหรับผมเองเนี่ยตัวผมคิดว่าอย่างที่สองเนี่ยน่าจะเป็นไปได้มากกว่านะครับน่าจะเป็นร่างโคลนของหนวดขาวที่อาจจะไม่สำเร็จหรือเปล่าแต่มิสบักกินก็รักตัวของเด็กคนนี้เหมือนเป็นลูกนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ